มาวิเคราะห์พื้นฐานแบบกระชับและกราฟสินทรัพย์แบบคูๆผ่าน indicator MACD กันเช่นเคยนะครับ วันนี้สินทรัพย์คูๆของเราคืออะไร ไปดูกันเลยครับ เป็นหุ้นสเปคแรงในกลุ่มโรงพยาบาลนะครับ หุ้น M ชัยหรือว่าบริษัทมหาชัย Hospital Public Company Limited นะครับ ไปดูความน่าสนใจของเขากันเลยนะครับ โดยบริษัท M ชัยนะครับ เป็นกลุ่มโรงพยาบาลนะครับ ที่ เปิดทำการครั้งแรก และก็เป็นแห่งแรกด้วยนะครับ เป็นโรงพยาบาลเอกชนแห่งแรกในจังหวัดสมุทรสาครนะครับ จากนั้นก็ได้ขยายตัว โรงพยาบาลไปอยู่อีกหลายแห่งด้วยกันนะครับ ประกอบด้วย โรงพยาบาลมหาชัยแม่กลอง จังหวัดสมุทรสงคราม โรงพยาบาลมหาชัย2อ้อมน้อยกระทุ่มแบน โรงพยาบาลมหาชัยเพชรรัตน์จังหวัดเพชรบุรี แล้วก็โรงพยาบาลมหาชัย 3 จังหวัดสมุทรสาครนะครับ แล้วก็ยังมี เครือข่ายแล้วก็ระบบงานที่เขาสนับสนุนอีก ทั้งบริษัทแพทย์แผนไทย 88 จำกัดนะครับ แล้วก็โรงเรียนเลิศบริการนะครับสำหรับฝึกอบรม ดูแลและช่วยเหลือผู้ป่วยนะครับ โดยตัวรายได้ก็มาจาก OPD แล้วก็ IPD นั่นเองนะครับ รายได้รวมเนี่ยเพิ่มขึ้น 3% Q on Q ไตรมาสต่อไตรมาส แต่ตัวกำไรลดลงก็ตั้งเยอะนะครับ 64% Q on Q ไตรมาสต่อไตรมาส ตัวหนี้สินลดลง 3% Q on Q ตัวสินทรัพย์เพิ่มขึ้น 9% Q on Q คิดเป็น PE ก็แรงพอสมควรอยู่ที่ 40 เท่านะครับ ก็แปลผลง่ายๆ ลงทุนราคานี้ก็ 40 ปีคืนทุนเลยนะครับผม PBV Book Value ก็ 4.9 เท่าก็เกือบ 5 เท่านะครับ ก็ค่อนข้างแรงมากนะครับ ก็แปลผลง่ายๆ ซื้อเข้าไปตอนนี้ก็ได้แพงกว่าเจ้าของเกือบ 5 เท่าเลยนะครับแม่แต้มต่อน้อยไปหน่อยนะครับสำหรับ M ชัยทั้ง PE และ PBV นะครับ DE ratio ค่อนข้างตึงมากนะครับ อยู่ที่ 2.71 เท่าเลยนะครับผม คือถ้า DE ratio นี่สินทุนมากกว่า1ก็ถือว่า ค่อนข้างเหนื่อยทีเดียวเลยนะครับ ถ้าหนี้สินเยอะขนาดนี้นะครับ ยิวปันผลมีมาให้เล็กน้อยที่ 1.15% ต่อปีนะครับ เพื่อผู้ใดสนใจหุ้นในกลุ่มโรงพยาบาลซึ่งเป็น megatrend ก็ลองไปทำการบ้านกันต่อนะครับสำหรับ M ชัยนะครับ เติบโตเล็กน้อยนะครับ แต่ว่า Valuation ค่อนข้างแรงซื้ออนาคตกันเลยทีเดียวนะครับ ทำการบ้านกันต่อก่อนลงทุนได้นะครับ แต่เพื่อนใดไม่สนใจเชิง VI ก็เป็นสายเทรดดูกราฟเข้าออกตามกราฟกันได้เลยครับ โดยดูตัวกราฟ Time Frame Month เพราะว่ามีการตัดขึ้นของ MACD line เส้นสีน้ำเงินตัด เส้นสีน้ำลายสีแดงขึ้นไปมี histogram สีเขียวขึ้นไปจากเหนือน้ำกันยาวๆแบบ strong ครับบ่งชี้เป็นสัญญาณขาขึ้นสัญญาณ buy ใน Time Frame Month ภาพระยะยาวนะครับผมเพื่อนๆที่เล่น Time Frame Month ก็ต้องซื้อตั้งแต่ histogram เขียวแท่งแรกแล้วก็ต้องถือไปก่อนยังไม่มีสัญญาณออกนะครับ แต่ไม่แนะนำให้เข้ากลางรอบเช่นนี้นะครับ ถ้าจะเล่น Time Frame Month เพราะว่าเสี่ยงมากนะครับ ขึ้นไปเยอะทีเดียว ไปดูตัว Time Frame Week ภาพระยะสั้นไอ้ภาพระยะกลางนะครับ Time Frame Week เพราะว่ามีการตัดขึ้นของ MACD line ตัด Signal line สีแดงขึ้นไปมี histogram สีเขียวขึ้นไปจากเหนือน้ำกันยาวๆ strong เช่นกันครับ เป็นขาขึ้นอย่างรุนแรงนะครับใน Time Frame Week เพื่อนๆที่เล่น Time Frame Week ก็ต้องซื้อตั้งแต่ histogram เขียวแท่งแรกแล้วก็ต้องถือไปก่อนเช่นกัน ยังไม่มีสัญญาณ take profit ออกกำไรแต่อย่างใดนะครับ ไปดูตัว Time Frame Day นะครับ Time Frame Day พบว่ามีการตัดลงของ MACD line เส้นสีน้ำเงินตัด เส้นสีลายสีแดงลงไปมี histogram สีแดงจมลงไปใต้น้ำแล้วนะครับ บ่งชี้เป็นสัญญาณ sell สัญญาณขายในภาพระยะสั้น Time Frame Day เพื่อนๆที่เล่น Time Frame Day ก็ต้องขายตั้งแต่ histogram แดงแท่งแรกแล้วก็ต้องมือว่างนะครับผม รอสัญญาณเข้ารอบใหม่ถ้าจะเล่น Time Frame Day นะครับ ก็คือถ้าเกิด MACD น้ำเงินตัดแดงขึ้นนะครับ หรือว่า histogram เปลี่ยนเป็นสีเขียว ก็เป็นสัญญาณ follow buy ได้เลยนะครับ ตาม technical ก็ฝากกันและสับสายเทรดวินัย mindset money management การทำตาม indicator และ time frame ที่ใช้เข้าออกอย่างเคร่งครัดก็จะช่วยให้เพื่อนรักษาเงินต้นแล้วก็ล็อกผลกำไรไว้ได้นะครับ แล้วก็มาฝึกซ้อมกับพวกเราไปทุกวันสองหมอขอลงทุนขอบคุณที่รับชมรับฟัง และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
ชอบคอนเทนต์ดีๆ มีประโยชน์อย่างนี้ รบกวนเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และติดตามผลงานต่างๆ เราได้ในช่องทางต่างๆ ดังนี้ ขอบคุณครับ